สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube Fanpage นะคะ หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ ไลน์ อ่า TikTok ไอ จี นะคะ ก็มีเอาไปลงใน TikTok ไอ จี ด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆค่ะ แต่หลักๆกันนะคะ ก็คืออยู่ใน YouTube เนาะ ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมทุกช่องทางเลยนะ สำหรับวันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ร้อนแรงและฮอตฮิตมากๆค่ะ ในสายของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ซึ่งของเนี่ยความจริงออกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็เล่นหากันคือมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ประสบการณ์ก็มีเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะ คือตอนเปิดจองเนี่ยร้อนแรงมากๆ เพราะว่าเหรียญเนี่ยเหมือนหลวงพ่อมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้พอปาส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้ว น้องปาก็ไม่ได้ไปเอามาอัดคลิปเลย เพราะว่าตอนส่งให้ลูกค้าก็ไม่ได้เอามาอัดคลิปค่ะ คือรีบนะคะ ช่วงไหนที่รีบจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้อัดคลิปอะไรเลย ก็คือส่งออกไปก่อน ส่งส่งส่งแล้วก็ลืม จนไปหาของแล้วก็มาเจอว่า เอ๊ะ เรามีสิทธิโชคนี่นา ซึ่งเหรียญมีประสบการณ์แล้วก็สวยงามมากๆ มาเราลองมาแกะดู อ่า ด้านหลัง นี้นะคะ นี่เขาก็จะเขียนว่ารายการที่เจ็ดนะคะ ปามีรายการที่เจ็ด รายการที่แปด รายการที่เก้า แล้วก็เป็นชุดกรรมการเล็กนะคะ ที่ยังเหลืออยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวปาดูซิว่ารายการที่เจ็ด อ่า รายการที่เจ็ด เขาบอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะคะ ลงยาลายธงชาติจีวรเหลืองนะคะ รายการที่แปด กล่องส้มเนี่ยเป็นเนื้อ สามเค ส่วนรายการที่เก้าเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงอาบเงิน ลงยาสีประจำวันเกิดสีละสามสิบเหรียญ อ่า แล้วส่วนรายการที่สิบสองเนี่ยเป็นชุดกรรมการเล็ก เขาก็จะเป็นเซตของกระไหล่ทองค่ะ ก็จะมีสาม สามเหรียญเนาะในหนึ่งชุดนะคะ เป็นกระไหล่ทองลงยาแดง ลงยาเขียวและลงยาน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาแกะและแยกดีกว่าไหม อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนดีกว่าว่า ความสวยงามเขาเป็นยังไง เพราะว่า ปาเห็นแต่ในเน็ตนะนะ ปาก็ยังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้เห็นเอง ยังไม่ได้แกะ เพราะว่า มีรายการลุ้นด้วย แต่ว่าส่งลูกค้าไปหมดแล้ว ยังไม่ได้แกะเองเลย นี่เลย เดี๋ยวเราลองดูนะคะ นี่ สิทธิโชคนะคะ ดูซิเนื้อนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า จะสวยงามไหม อึ๊บ แกะไม่ได้ อ่า โอเค ว้าว เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คือเหรียญสวยจริง แล้วก็เหรียญเขามีประสบการณ์ และเห็นเขาว่าว่าเป็นเหรียญเหมือนมีชีวิตเลย เพราะว่าหน้าหลวงพ่อนะคะ สวยงามมากๆ อ่ะ ไหนๆเขาขาดแล้วอะเนาะ ขาดแล้วเนาะ ข้างๆนี้เขาหลุดออกมา เห็นไหมเนี่ย ข้างๆหลุดออกมา เดี๋ยวน้องปาแกะ ออกมาเลยดีกว่า ไหนดูซิเหรียญรุ่นนี้นะคะเป็นสิทธิโชคค่ะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาติจีวรเหลืองนี่ ความสวยงามเหรียญสวยมากๆเลยค่ะสมกับที่คำล่ำลือเลย <laughs> เพราะว่าน้องปาก็เพิ่งแกะเหมือนกันค่ะนี่ สิทธิโชคนะคะสวยมากๆด้านหลังนะคะ ประมาณนี้อ่าเลขเลขเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสาม น้องปาได้เลขยี่สิบสามนะคะแกะออกมา นี่เลย นี่แกะมาให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะ เลขยี่สิบสามนะคะ ซึ่ง เหลืออยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สามเหรียญ นะคะสำหรับอัลปาก้าลงยาลายธงชาติ แกะออกมาได้เลขสวยมากๆนี่ สวยสวยเหรียญสวยอยู่ค่ะเหรียญนูนสวยเชีย มาเดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่บ้านแม่นะปาไม่ค่อยได้อยู่บ้านปาก็จะมีว่ากลับไปเอาของ บ้างที่ลูกค้าแบบ ออเดอร์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ต่อไปอันนี้รายการแปดค่ะเขาว่ารายการแปดเป็นเนื้อ สามเค ซึ่งรายการแปดเนี่ยปาเหลืออยู่แค่สอง ก็คือเหลือ เอามาแกะแล้วเนี่ยหนึ่งนะคะ จะแกะหรือไม่แกะราคาเท่ากันค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้เพราะว่าบางทีลูกค้ามาบูชาแล้วก็ไม่ทันกันนะคะ ของมีน้อย เดี๋ยวปาแกะก่อน อ่าโอ้สวย เดี๋ยว อันนี้ เอาวางไว้ตรงนี้ ไหนดูซิโอ้สวยจัง สวยสวยอยู่สวยอยู่ สวยมากนี่ สิทธิโชคนะคะ ราคาเล่นหากันก็น่าจะแรงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นหากันโอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ของออกกันแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีประสบการณ์ด้วย แล้วก็เหรียญเขา นี่เห็นไหมความนูนของเหรียญนะคะ เหรียญมีชีวิตนะคะที่เขาบอก เหมือนหลวงพ่อมากนี่สิทธิโชคนะคะอันนี้เป็นเนื้อ สามเค ค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ ด้านหลังอ่ะเลขอะไร เดี๋ยวดูก่อนใกล้ๆเลขเบิ้ลด้วยสี่สี่ นี่ เห็นไหม สี่สี่นะคะ แกะออกมา <laughs> เลขงามเลขงาม นี่ สวยจมูกจมูกคมชัด สวยงามค่ะนี่เป็นเนื้อ สามเค นะ อ่ะวางไว้ อุ้ย ไม่ได้แกะออกมาจากซองให้นะคะ เพราะว่าเขาไม่แตกปะก็ไม่แกะหรอก ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ ไหนดูหน่อยสิ รายการที่เก้าเนี่ยมีแค่ เหลือเหลือประมาณห้านะคะ รายการที่เก้าเหลือประมาณห้า เดี๋ยวปาแกะให้ชมนะ ว่า ส่วนเรื่องราคาเนี่ยรอหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีแอดมินน่ะมาแจ้งนะคะ ราคาน้องปาไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา แอดมินเขาจะมาแจ้ง รายการที่รายการที่เก้าเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นทองแดงอาบเงินนะคะ แล้วก็ลงยาสีประจำวัน อ่า เป็นทองแดงอาบเงิน ลงยาสีประจำวันนะคะ ก็แล้วแต่เลยเนาะว่าจะได้อะไรก็ไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้รายการลงยาสีอะไรนะ แต่น้องปาแกะออกมาเป็นสีเขียว นี่ เป็นลงยาสีเขียวนะคะ สวยสวย เป็นทองแดงอาบเงินนะคะ นี่ด้านหลัง นี่ ก็เหมือนกันก็เขียนว่า ก็เขียนว่าทองแดงอาบ เออ เป็นดอเด็กเนาะ โค้ดเนาะ โค้ดนะคะ ได้เลขสองตัวด้วยอ่ะ เออเลขสิบ อืม เลขสิบนะคะ เอ๊ะ เขาทำสีละเท่าไหร่นะ สีละ เดี๋ยวดูสิ เขาบอกว่าทองแดงอาบเงินเนี่ย เอ่อ สีละสามสิบเหรียญ เป็นทองแดงอาบเงินสีประจำวันเกิดโหสร้างน้อยมากเลย รุ่นสิทธิโชคสร้างน้อยค่ะ เฉพาะรายการหลักนี่สร้างน้อยค่ะ รายการ รายการลุ้นก็สร้างน้อยค่ะ เจ็ดพัน เหรียญเอง ถึงว่าทำไมถึงเล่นหาและเก็บกันนะคะ นี่ นี่สวยอยู่ค่ะ ปะแกะออกมาได้เป็นทองแดงอาบเงินสีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับสวยงามมากๆเลย กรรมการเราจะแกะไหมเนี่ย กรรมการเล็ก แกะดีไหมหรือว่าไม่แกะหรือว่าแกะแค่นี้ก็พอเนาะ ชุดกรรมการเล็กนะคะ เขาจะเป็นเนื้อกระไหลทองแหละ ก็เป็นสีทองทอง ถ้าเกิดแกะแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วลงลำบากนะคะ ก็เป็นกระไหลทองสีทองเนาะ แล้วเขาก็จะลงยาแดง ยาเขียว ยาน้ำเงินนะคะ ก็ น่าจะเคยเห็นกันนะเนาะ ก็เป็นพื้นๆเฉยๆค่ะ เป็นลงยาแดงเขียวน้ำเงินเนาะ แล้วก็เป็นกระไหลทองอ่ะโอเค ไม่แกะดีกว่านะคะ ชุดกล่องขาวๆนี่คือเป็นชุดกรรมการเล็กนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดง กระไหลทองลงยาเขียว แล้วก็กระไหลทองลงยาน้ำเงิน น้องปาแกะให้เป็นตัวอย่างดูรายการที่เจ็ด แปด และเก้านะคะ ที่น้องปามีนะ ก็แกะให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วก็เหลือเพียงเท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ด้านหลังเห็นไหมคะ กล่องสีเขียวรายการเจ็ด กล่องสีส้มรายการแปด และกล่องสีเหลืองรายการเก้าค่ะ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวให้แอดมินมากำหนดราคา มา มา มาโพสต์ราคาแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ อืม นี่เลย สวยงามค่ะ เหรียญสวยมากๆ อืม เหรียญสวยมากๆ นี่ สวยค่ะ เหรียญเห็นไหม อ่ะ จะสิบนาทีแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็อย่างนั้นไม่ต้องแกะหรอกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องปาแยกนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะมาแจ้งราคานะคะ ให้เขาแจ้งราคาพิมพ์แยกไปเลยว่ากระไหลทองลงยาแดงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในหนึ่งชุด สวย นี่เอาปากกานะคะ นี่ เอาปากกาลงยาอะไรของชาติ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมค่ะไปกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ ของร้านเกจิมหาเวทด้วย แล้วก็ TikTok เนาะ ไอ จี นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดนะคะ ติดตามนะคะ น้องปลาได้เลย ก็พิมพ์ว่าร้านเกจิมหาเวท หรือว่าปอปาก็ได้ ปลาร้านเกจิมหาเวท ก็น่าจะเสิร์ชขึ้นนะ ก็ไปติดตามชีวิตประจำวันและพระเครื่องสวยๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม ส่วนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ